ฮัลโหลพี่น้องคะมาเด้อกินซั่วข้าวปุ้นเด้อเนี่ย แป๊บนึงไปเอาอันนี้ก่อน โอเคมาแล้วนะคะ ว่างหันขอโทษหลายๆพี่น้องคะ คอยเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเทคนิคคลิปบางหันบักพริกลาดเบิร์ดโตคอยพี่น้องคลิปบางหันนะคลิปที่จะได้ทำขนมจีนนะคะกะจะทำแบบเวอร์เวิร์นแล้วก็นั่งกินเลยนะคะแต่ไม่ได้ค่ะ พริกหกใส่ตัวลาดเบิดขาเบิดแข้งคอยพี่น้องค่ะ คอยเลยไปสวมมาใหม่นะคะมันเฮียบางหันนะ กินกับอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ใบมะยมนะคะใบมะยมเนี่ยมันจะมีความเลิศนะคะที่ มันแบบ มันเลิศน่ะก็คือปลูกปลูกอยู่ข้างบนนะคะปลูกอยู่ทางเฮือนนะคะ พอส่วนนิดเดียวพี่น้องก็ไม่ได้ส่วนหลาย ส่วนข้าวปุ้นบ้านเจดาเป็นแบบส่วนแบบอารมณ์แบบว่าใส่แต่ข้าวปุ้นแล้วก็เครื่องปรุงค่ะนะพี่น้องครับอุบลนี่สิเป็นจั่งซี้นะคะแล้วก็บ้านเจดาสิเป็นจั่งซี้สิบ่ใส่บักนาวสิบ่ใส่ปลาทูเพราะว่าเออมันแล้วแต่คนพี่น้องมันแล้วแต่สูตรคนนะครับ อืม อืม เจด้าไม่ค่อยได้กินนานแล้วนะคะซั่วข้าวปุ้นเนี่ย อืม แล้วมันก็แตกเข้าวังหันพี่น้องครับอืม ถ้าลวกก็จะอร่อยนะคะไม่ลวกก็กินได้ค่ะ เออ เอาไก่มากินกับมันเหลือไก่อยู่ในตู้นิดหนึ่งนะคะกินกับอิหยังกะแซ่บเด้อซั่วข้าวปุ้นนี่พี่น้องค่ะ อืม เลิศ มีผักแค่นิดเดียวครับเอ้ย มีบักเขือนั่นไหมครับ พี่น้องคะขอถามเจ้านะ ยามข่อยกินนี่เจ้าหิวนำข่อยอยู่บ่เฮ้อ มีคนหนึ่งเพิ่นมาว่านี่มึงน่ะอย่ามโนเพิ่นว่าอีเจด้าอย่ามโน มึงอะอย่ามโนมึงเห็นว่ามึงกินแล้วมึงสิเห็นคนคนอื่นอยากนำบอกคนอื่นเขาบ่อยากกับมึงดอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะเจด้าก็เลยคิดว่าอ่ะ เจ้าบ่อยากผู้เดียวเนาะคนอื่นเขาอยากเนาะก็บ่เป็นหยังนะเจด้าอัดคลิปให้เบิ่ง เจเจด้าบ่ได้ต้องการที่สิสื่อว่าข่อยกินให้เจ้าเบิ่งและเจ้าต้องอยากกับข่อยบ่แม่นเจด้าต้องการที่ให้สื่อว่าชีวิตแต่ละมื้อนี่ข่อยกินอีหยังแหน่ข่อยเป็นเด็กน้อยบ้านนอกนี่ข่อยกินอีหยังแหน่ที่ข่อยมาอยู่กรุงเทพข่อยดัดจริตกินอาหารฝรั่งกินอาหารกรุงเทพกินอาหารนั่นบ่บ่ข่อยกินคือเก่าพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นนะคะข่อยบ่ได้ต้องการให้ไหนคนอยากนำข่อยแค่อยากให้เจ้าฮู้ซื่อๆว่าข่อยเฮ็ดอีหยังแหน่แต่ละมื้อว่าไงข่อยเมื่อกี้นะเจด้าไปทำอันนี้มาไปทำทำงานทำงานบ้านนะงานบ้านงานเฮือนเจด้า มันแซ่บ เนี่ยโหดไปอย่างนี้พี่น้อง อืม มันจะเป็นยังไง พับ ใส่นี่ ซอยเข้าไปพี่น้องคะ ซั่วเองกินเองเนี่ยมันแซ่บพี่น้องคะ ตีกับบ่ได้ที่นี่เจ้าของเฮ็ดกินเอง แต่คนอื่นเฮ็ดแล้วตี อืม กินกับไก่พี่น้อง ไก่ทอด